สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์กับรายการชาละวันเมืองงามทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากกันในช่วงข่าวเด่นชาละวันเมืองงามนะคะ พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่เรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
มาต่อการกับช่วงเรื่องนี้ต้องขยายนะคะข้อควรรู้ก่อนเข้าสู่โรคประจำถิ่นเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลแล้วก็การฉีดวัคซีนนะคะการรักษาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ปรับระบบจาก UCEP นะคะที่ผู้ติดเชื้อสามารถรักษาได้ทุกที่ปรับการดูแลในรูปแบบผู้ป่วยนอกและแยกกักที่บ้านส่วนผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางถึงอาการรุนแรงจะรักษาแบบผู้ป่วยในโรงพยาบาลเน้นการเข้าถึงการรักษาอย่างรวดเร็วเพื่อลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตค่ะซึ่งทางด้านของกรมการแพทย์นะคะก็จะแยกผู้ป่วยเป็น4กลุ่มด้วยกันประกอบด้วย 1. ผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือสบายดีก็ให้การรักษาแบบผู้ป่วยนอกโดยแยกกักตัวที่บ้าน OPSI หรือ Home Isolate นะคะหรือสถานที่ที่รัฐจัดให้ตามความเหมาะสมไม่ให้ยาต้านไวรัสเนื่องจากส่วนมากหายได้เองอาจพิจารณาให้ยาฟ้าทลายโจรตามดุลยพินิจของแพทย์ 2. ผู้ที่มีอาการไม่รุนแรงไม่มีปอดอักเสบไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงโรคร่วมสำคัญและภาพถ่ายรังสีปอดปกติอาจพิจารณาให้ยาฟาวิพิราเวียโดยเร็วหากตรวจพบเชื้อเมื่อผู้ป่วยมีอาการมาแล้วเกิน5วันและผู้ป่วยไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยอาจไม่จำเป็นต้องให้ยาต้านไวรัสเพราะผู้ป่วยจะหายได้เองโดยไม่มีภาวะแทรกซ้อน 3. กลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงแต่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงโรคร่วมสำคัญหรือผู้ป่วยที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงแต่มีปอดเล็กน้อยถึงปานกลางแบบยังไม่ต้องให้ออกซิเจนนั้นแนะนำให้ยาต้านไวรัสเพียง1ชนิดจาก4ตัวคือ ฟาวิพิราเวีย เรมเดซิเวีย โมนูพิราเวียและเนอร์มาเทเวีย หรือว่าริโทนาเวียนั่นเองนะคะ 4. ผู้ป่วยยืนยันที่มีปอดอักเสบรุนแรงไม่เกิน 10 วันหลังจากมีอาการและได้รับออกซิเจน แนะนำให้ยาเรมเดซิเวียเป็นเวลา 5-10 วัน ขึ้นกับอาการทางคลินิก และควรติดตามอาการของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด การฉีดวัคซีนข้อมูลณปัจจุบันนะคะ การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็ม 4 ถือว่าเพียงพอและการฉีดวัคซีนเข็ม 5 ยังให้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ เช่น กลุ่มเสี่ยงผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง และผู้ฉีดวัคซีนเพื่อเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ ยังรอพิจารณาข้อมูลทางการแพทย์ เพื่อออกประกาศแนวทางที่ชัดเจนอีกครั้ง โดยขณะนี้การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นทุกเข็มยังฉีดฟรี ในอนาคตอาจใช้แนวทางเดียวกับไข้หวัดใหญ่ คือการฉีดเป็นประจำทุกปีนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรม ประชุมรับฟังความคิดเห็นปรึกษาหารือและการมีส่วนร่วมของประชาชนผังเมืองรวมพิจิตรนั่นเองนะคะ เป็นกิจกรรมที่กรมโยธาธิการและผังเมืองนะคะ ร่วมกับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 7 และ 8 กรกฎาคมนี้นะคะ โดยเขาจะมีกำหนดการนะคะช่วงเช้าวันพฤหัสที่ 7 กรกฎาคมเนี่ยช่วง 8:30 นถึงเที่ยงนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายจากเทศบาลเมืองพิจิตร เทศบาลตำบลท่าล่อ อบต.ป่ามาคาบ อบต.ท่าล่อ อบต.ย่านยาว อบต.ไผ่ขวาง และอบต.ปากทางค่ะ ในส่วนของช่วงบ่ายวันที่ 7 นะคะ ตั้งแต่ 13 น.ถึง 16 น.เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายในส่วนของอบต.คลองกระเชน อบต.เมืองเก่า อบต.โรงช้าง อบต.ท่าหลวง อบต.ขมัง และอบต.ดงกลางค่ะ ในส่วนของวันที่ 8 นะคะ วันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคมค่ะ ช่วง 8:30 นถึงเที่ยง จะเป็นอบต.บ้านบุ่ง อบต.สายคำโฮ่ เทศบาลตำบลดงปะคำ เทศบาลตำบลวังกรด อบต.หัวดง และเทศบาลตำบลหัวดงค่ะ แล้วก็กลุ่มที่ 4 นะคะกลุ่มเป้าหมายช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมจังหวัด สภาอุตสาหกรรมจังหวัด หอการค้า ผู้ประกอบการโรงแรม อบจ.ธนารักษ์พื้นที่ แขวงทางหลวง แขวงทางหลวงชนบท สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา ชมรมท่องเที่ยวจังหวัดพิจิตร ผู้ประกอบการค้าปลีกค้าส่ง และเจ้าของกิจการโรงสีนะคะ ก็จะเป็นการแบ่งกลุ่มย่อยเพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับศักยภาพปัญหาและก็ความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ในโครงการวางและจัดทำผังเมืองรวมของจังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารนะคะที่นำมาฝากกัน สำหรับข่าวเด่นชาละวันเมืองงามประจำวันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะขอบคุณพี่ๆเครือข่ายทุกๆสถานีวิทยุชุมชนนะคะแล้วก็เสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกชุมชนทุกตำบลทุกหมู่บ้านเลยที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารให้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะกลับมาพบกับพี่นิสหน่อยวิจิตราจันเข็มได้นะคะที่นี่ที่เดิมค่ะ 7:30 น.ถึง 8 น.กับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณอัชนะปรารถนารักษ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้นะคะน้องมุกพัชรินทร์สิริขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
วุฒิสภาจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนล่างณจังหวัดพิจิตรวันศุกร์ที่ 8 ถึงวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคม 2565 วันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 2565 ลงพื้นที่พบปะหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำท้องถิ่นของอำเภอตะพานหินหน้าหอประชุมที่ว่าการอำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในประเด็นเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรต้นทุนทางการเกษตรหลังจากนั้นเดินทางไปพบปะผู้นำท้องถิ่นและประชาชนณศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านบึงประดู่หมู่ที่ 5 ตำบลทับหมันอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรในประเด็นการส่งเสริมด้านการเกษตร วันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคม 2565 ลงพื้นที่พบปะหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำท้องที่ของอำเภอสามงามหน้าหอประชุมศาลาประชาคมอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อมูลที่เป็นความต้องการของประชาชน